ผมรอดอตัดมาเป็นไงบ้างวะ อ้าว ฮัลโหลว่าไงบูม เออ เดี๋ยวเดินเข้าไปในร้านละ นี่เราถึงละ เจอกันเพื่อน ไหนดูดิ ใครทิ้งอะไรเอาไว้นะ โอ้ ฮะ ไหนลองดูซิมันจะเหมือนในหนังไหม ทำไมมันไม่ work อ่ะ มันควรจะมียักษ์จีนี่โผล่มานี่หว่า อุ้ย ใครอ่ะ ไหนบอกรออยู่ในร้านไง
ข้าคือยักษ์บูมี่
ฮะ เร็วเลิกเล่นได้แล้วหิว มายงเป็นยักษ์อะไรเนี่ย
อ้าวก็เป็นยักษ์จริงๆไม่เชื่อหรอ
โตขนาดนี้แล้วยังจะเล่นเหมือนเดิม
เปล่าเป็นยักษ์จริงๆได้อยู่แล้ว
แสดงว่าขอพรได้ ลงมานั่งเลย ขอพรได้กี่ข้อ
ข้อเดียวพอ
อ่ะ งั้นเราขอให้ขอพรได้กี่ครั้งก็ได้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ดิมันผิดกฎ
งั้นขอ ไอโฟน สิบห้า เครื่องใหม่ เฮ้ยไม่เอาขอไปเตะบอลกับโรนัลโด
ได้
ไม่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 เอาขอแฟนสวยๆคนนึง
ดี
ไม่เอาดีกว่า นึกออกแล้ว ในฐานะที่เราชอบทำอาหารใช่ไหม
อือหือ
เราขอเป็นพ่อครัวเปลี่ยนโลก
อ้าวแล้วทำไมถึงไม่ให้เป็นแบบว่า adventure หรือฮีโร่อะไรที่เปลี่ยนโลกได้มากกว่านั้นล่ะ
ไม่ เราว่าอันนี้นี่แหละ เท่ดี พ่อครัวเปลี่ยนโลก ดิวไหม
เดียว
ดิว
เดียว
เฮ้ย แจ๋วว่ะ เป็นยักษ์บูมมี่จริงๆนี่หว่า อ้าวแต่ว่าแค่เราเปลี่ยนชุดเชฟเนี่ย
อยู่แล้ว
เราจะเป็นพ่อครัวเปลี่ยนโลกยังไงอะ
ปะเดี๋ยวพาไปดู
พาไปดู
ใช่
ใช่เหรอ
จริง
ถ้าใครที่อยากช่วยโลกด้วยการจัดการปัญหา Food Waste นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้ที่ Park@Siam เวลาบ่ายโมงเป็นต้นไป มาร์คเนี่ยจะจัดอีเวนต์ Mark and Friends Fan Meet Zero Waste ภายในงานนะครับ ก็จะมีกิจกรรมสนุกๆ มากมาย แล้วที่เป็นไฮไลท์เลยก็คือจะมีเพื่อนๆ จาก MasterChef Junior Thailand มาแข่งทำอาหารภายใต้คอนเซปต์ Zero Food Waste ใครนะครับที่อยากเห็น MasterChef แข่งทำอาหารกันตัวเป็นๆ บอกเลยว่างานนี้ห้ามพลาดครับ นอกจากนี้ในงานเนี่ยยังจะมีพื้นที่แสดง Exhibition ของหน่วยงานรักโลกต่างๆ อีกด้วย เพื่อนๆ ลงทะเบียนมาร่วมงานกันเยอะๆ นะครับ มาเจอกันให้หายคิดถึงและได้ความรู้ดีๆ กลับไปด้วยครับ
สำหรับใครนะครับที่สนใจมางาน Mark and Friends Fan Meet Zero Waste ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ ที่ Park at Siam Park at Siam ถ้าสมมติใครไม่เคยมาเนี่ย อยู่ติดกับสยาม Walking Street เลยใช่ไหม
ใช่
วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีคนมาดูดนตรีทางนั้นนะครับ เต็มเลยครับ ถ้าสมมติใครสนใจมางานนะครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ อย่าลืม
น่าสนใจมาก
อะไรเนี่ยยักษ์บูมี่
เอ้า ก็นี่ไงพรที่อยากได้ได้เป็นพ่อครัวเปลี่ยนโลกได้ทั้งทำอาหารแล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมในเวลาเดียวกัน
เออ ก็จริงว่ะ
อืม
very good
เอ๊ะแต่ว่าแต่ไม่ไหวแล้วอะหิวข้าวไปกินข้าวกันเถอะ
เอาไหนบอก diet อยู่ไง
โอ้ยหิวแล้วหิวแล้วไปกินข้าวกัน
ไหนลาท่านผู้ชมหน่อยครับ วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมนี้นะครับ Mark and Friends Fan Meet Zero Waste อย่าลืมมาเจอกันที่ Park@Siam ครับ บ๊ายบาย ไปกินข้าวเร็ว มานี่ เชิญก่อนเลยครับ ท่านบูมี่